สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆสู่ช่อง Tarot Abundance by อภิญญาค่ะ ก่อนอื่นเลยยังไม่ได้สวัสดีเพื่อนๆเลยใช่ไหมนะ ก็จะสวัสดีในหนึ่งคลิป ก็ขอสวัสดีคุณโมนิก้าเฮาส์คุณบามา คุณใส่ใจ สวัสดีนะคะ คุณแคนดี้แมน คุณแคนนาแมน คุณซัมแมง คุณแอบโซลูทสวัสดีคุณสมหวังคุณอภิชา สวัสดีนะคะ คุณสุกกัลยา คุณนาตยา คุณโมดี สวัสดีค่ะ คุณธนพัฒน์สวัสดีนะคะ คุณสายทองค่ะ สวัสดีคุณซับซับด้วยนะคะ มีเพื่อนเข้ามาใหม่หลายท่านเลยกับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบพระคุณคุณสุขใจปัญญาเหลือค่ะ ขอบพระคุณคุณแอสเต็กสวัสดีคุณรัตติการด้วยนะคะ สวัสดีคุณอัมพร จิตชอบเขา สวัสดีคุณนัทธาค่ะ สวัสดีคุณเกรียงไกรค่ะ สวัสดีคุณโคชพันธ์เหรอคะ คุณศรัทธาเทพ คุณสุทัศน์ หลายๆท่านเลยอ่ะ คุณสายใจ <laughs> หลายๆท่านจริงๆ ก็ขอบพระคุณในพรที่คุณใส่ใจ เสียงสวยด้วยนะ ที่ส่งกำลังใจมาตลอดเลยอ่ะ โอ้โห เกรงใจมาก แต่แบบกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เพื่อนๆทุกท่านด้วยนะคะ ทั้งคุณโมนิก้าเฮาส์คุณบามา คุณแขก คุณใส่ใจหลายๆท่าน คุณแคนดี้แมน แคนดี้แมน คุณแคนซัมแมง คือเพื่อนๆทุกท่านที่เอ่ยนามมาเนี่ยนะ คือ เมตตาไม่สิ้นสุดไม่มีประมาณ ขอบุญที่เราทำได้สั่งสมมาจนถึงวันนี้ ทุกภพทุกชาติเลยส่งถึงท่านท่านทุกคนนะด้วยความขอบพระคุณในความเมตตากรุณาผู้ที่ทั้งเอ่ยนามและไม่เอ่ยนามผู้ที่เข้ามาดูคลิปทุกท่านนะคะ จะคอมเมนต์ไม่ได้คอมเมนต์นะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ขอส่งบุญให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ แต่อย่าลืมกดติดตามให้เรานะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราเพื่อช่องเราจะได้อยู่ต่อไปนะช่องเราอยู่ได้ด้วยโฆษณา แต่ก็ยังไม่มีค่าโฆษณาโอนถึงนะ เพราะว่ามันก็ทำสั้นๆแหละไม่ได้ยาวหรอกนะทำตามเหตุตามปัจจัยค่ะนะ ขอเพื่อนๆมีความสุขในที่ทุกสถานและในการทุกเมื่อค่ะนะ ขออนุญาตเคารพครูบาอาจารย์เพื่อนๆด้วยค่ะ เบื้องบนจะว่าอย่างไร มีสิ่งไหนที่ท่านจะบอก จริงๆขออนุญาตเพื่อนๆเลยนะคะ ว่าจะนำเขาไปทำคลิปสั้นด้วยเนาะเพราะว่า พอทำช็อตเราก็จะลิงก์กับคลิปยาวเพื่อ เพื่อนๆถ้าอยากดูต่อก็จะได้มาดูอุ้ยเดี๋ยวมาแล้วมาแล้วนะคะ ว้าว ตอนนี้ค่ะเพื่อนๆนะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเจออะไรคารุครูบาอาจารย์ก็บอกว่าระแวดระวังหน่อย แต่ว่าเพื่อนๆจะเริ่มมองเห็นแล้วล่ะ มองเห็นความเป็นไปได้ที่ทั้งทางโลกและทางธรรม เพื่อนๆหลายๆท่านนะคะศาลหลักเมืองที่เพื่อนอยู่นะคะ ท่านปกปักรักษาท่านดูแลมาถึงเพื่อนๆเลยนะ บางทีสถานที่ที่เพื่อนๆอยู่อาจจะอยู่ใกล้